พาทุกคนมาทาน Traditional ราเคล็ตต์
มีอันเนี้ยคือแบบแบบ original real ๆเลยนะคะ
นี่นะครับ มันเริ่มที่จะ ร้อนและเห็นผลแล้ว มันก็จะเริ่มปุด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 ข้างๆนะครับ ครับก็เวลาลงมามันก็จะมีท่าเรือนี่เลย Bürgenstock นะฮะอยู่ตรงนี้ ใครมีลูกพามาได้เลยนะครับ สุดอะสุด นี่เนี่ยก็คือการขึ้นอันนี้ครั้งสุดท้ายของทริปนี้แน่นอน มันจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป แล้วนี่เตือนละ ก่อนกลับ โอ้โห เนื้อย่างบนนี้เลย
ปรากฏมันมาแบบนี้ก็สวยงามนะ
คุณลีสั่งมานะฮะ
มาเดี๋ยวลีจะเปิดให้ว่ามีไหม
ผมว่ามันเหมือนอาหารสัตว์อะ
ก็เขาถึงบอกว่าแลมไง
แต่สิ่งที่เราควรจะติดตัวมาก็คือของอันนั้น อันนี้คือเกือบตกแล้วนะครับ
ไปเดินเล่นชิลอยู่ มาลุ้นกันนะคะว่าจะตกเครื่องไหม